คนไทย สาม ล้านคนอยู่ที่นี่แล้ว ร้านข้าวหมูแดงในตำนานที่ต้องใจเย็นๆ เพราะร้านคุณลุงคุณป้าคนมาสั่งเยอะมาก จะมีร้านข้าวหมูแดงหมูกรอบสักกี่ร้านที่เปิดมานานกว่า หนึ่งร้อย ปี วันนี้น้องแถวพามาร้านข้าวหมูแดงหงษ์หยกนครปฐมริมคลอง อย่าได้ดูถูกร้านข้างทางแบบนี้เลย นี่แหละตำนานความอร่อยแบบของแท้ ดูได้จากคนที่มารอคิวแบบไม่ขาด สั่งที สามสิบห่อแกเกินไปป้า น้องแถวก็เอาเลย เขียนคิวแล้วก็นั่งรอ นี่ไงมาแล้ว ข้าวหมูแดงผสมหมูกรอบกับข้าวไก่ย่าง และนี่เลย The best น้ำจิ้มราดไปช่ำๆน้ำซอสที่นี่บอกเลยไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนละมุนไม่หวานแหลม ส่วนหมูแดงก็เนื้อนุ่ม หอมกลิ่นย่าง หมูกรอบก็คือกรอบกำลังดี และอีกเมนูหนึ่งคือข้าวไก่ย่าง น้องแถวก็คือประทับใจไม่แพ้กันย่างมาหอมฝุดๆหวานละมุนลิ้นมาก ใครอยากตามไปกิน ตามไปกินได้ที่ริมคลองเจดีบูชา ก่อนถึงซอยเทสาหนึ่งคุณลุงคุณป้าเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบโมงครึ่งถึงสี่โมงใครจะมาตอนเที่ยงเตรียมกระเพาะไว้ให้ดีๆ เพราะคิวเยอะมาก เตือนแล้วนะ